พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมปฐมกาลบทที่ 49 ข้อที่ 24 ถึง 25 บันทึกว่า โดยพระหัตถ์ของผู้ทรงฤทธิ์ของยาโคบ โดยพระนามของผู้เลี้ยงแกะคือศิลาแห่งอิสราเอล โดยพระเจ้าของบิดาเจ้าผู้ทรงช่วยเจ้า โดยพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ทรงอวยพรแก่เจ้า ด้วยพรที่มาจากฟ้าเบื้องบน พรที่มาจากที่ลึกเบื้องล่าง พรที่มาจากนมและครรภ์ ข้อคิดจากพระวจนะ รับการอวยพรจากพระเจ้า 1. ผ่านพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ 2. ผ่านพระนามของพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีและเป็นพระศิลาของเรา 3. ผ่านความรักของพระเจ้าที่ทรงเป็นพระบิดาของเรา 4. ผ่านฤทธิเดชอันไม่จำกัดของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์และอวยพรเราจากทุกทิศทุกทาง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ